สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเรื่องของ ระบบ ออโต้ Bit Key นะครับ ออโต้ Bit Key คืออะไรนะครับ ผมก็ได้เขียนคำจำกัดความง่ายๆ มาให้ฟังและให้เข้าใจนะครับ ก็คือ ออโต้ Bit Key คือการเปลี่ยน Bit Key โดยที่ไม่ต้อง โอ ที เอ นะครับ การเปลี่ยน Bit Key ของช่องนั้นๆ โดยที่ไม่ต้อง โอ ที เอ เอ๊ะมันคืออะไร นะครับ โดยปกตินะครับ หากมีการเปลี่ยน Bit Key นะครับ เปลี่ยนโค้ดเนี่ยนะครับ ทางช่องรายการต่างๆเนี่ยจะต้องแจ้งเข้ามาที่ผู้ประกอบการกล่องรับดาวเทียมทุกยี่ห้อเนี่ยแจ้งเข้ามา เพื่อแจ้งตัวเลข Bit Key นะครับว่าโค้ดเป็นอะไร เสร็จแล้วหลังจากนั้น ทางผู้ประกอบการก็เอาคีย์ตัวนั้นเนี่ยนะครับ ไปใส่เข้าที่โปรแกรม นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ทำช่องเรียบร้อยก็อัพขึ้นดาวเทียม แล้วก็ยิงเป็นระบบ โอ ที เอ นะครับ และ กล่องรับดาวเทียมทุกยี่ห้อนะครับ จะต้องมีการเปิดปิดเครื่องใหม่เท่านั้นนะครับ เครื่องถึงจะรับรู้และ อัปเดต Bit Key ตัวใหม่เข้าไปในกล่องถึงจะรับชมได้ นี่คือ ระบบ โอ ที เอ ที่เป็นการทำระบบทั่วไปธรรมดา นะครับ ทีนี้กลับมาที่ Auto Bit Key บ้างครับ Auto Bit Key ก็คือเป็นการเปลี่ยนคีย์ ทางดาวเทียมโดยที่ไม่ต้องแจ้ง นะครับ ไม่ต้องแจ้งผู้ประกอบการเลยนะครับ ตัวกล่องที่เป็นระบบ Auto Bit Key นะครับ ก็จะรับสัญญาณ มาแล้วก็ทำหน้าที่เจนข้อมูลป้อนให้กับช่องนั้นใหม่ นะครับ วิธีการก็คือแค่เปลี่ยนช่องไปมา เปลี่ยนไปค้างช่องอื่นสักนิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนกลับมาที่ช่องเดิมรอสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวกล่องก็จะเจนข้อมูล Bit Key เข้าไปแล้วก็จะรับชมได้เหมือนเดิม ง่ายๆแบบนี้เลยดีแบบนี้เลย โดยที่ไม่ต้องมีการ โอ ที เอ นะครับ ระบบ โอ ที เอ ต่อให้ปิด โอ ที เอ ไปเลยก็ ไม่มีปัญหาเรื่องของการรับชม นะครับ มีบาง มีบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่มีระบบ โอ ที เอ เนี่ยเดี๋ยวต่อไปมีการเปลี่ยนคีย์หรือจะดูไม่ได้นะ บอกไม่ใช่ครับ ถ้าในกรณีที่ การติดตั้งจานดาวเทียม สมมุติเราติดตั้งตัวดาวเทียมแล้วเนี่ยสัญญาณ โอ ที เอ อ่อน นะครับ ก็ไม่เป็นปัญหาปิด โอ ที เอ ไปเลยนะครับ ปิด โอ ที เอ ไปเลย สัญญาณอ่อนตัวกล่องที่มีระบบ Auto Bit Key ก็จะรับสัญญาณแล้วก็เปลี่ยน Bit Key ให้กับกล่องนั้นเองโดยอัตโนมัติอ่ะเดี๋ยวผมจะเทสทดสอบให้ดู นะครับ ข้อดีมันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปทดสอบเดี๋ยวอีกอันหนึ่งที่จะต้องบอก ทำไมถึงต้องคิดมาทำระบบ ออโต้ Biss Key นะครับปัญหาที่ผ่านมาของระบบก็คือหากมีการเปลี่ยนคีย์นั่นแหละครับมันจำเป็นต้องแจ้งกันเป็นขั้นเป็นตอนแล้วกว่าทางบริษัทผู้ผลิตกล่องที่ทำหน้าที่ โอ ที เอ เนี่ยทำข้อมูลยิง โอ ที เอ ได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลา และเวลามีการแข่งขันกีฬานานาชาติที่ผ่านมาหากมีการเปลี่ยน Biss Key นะครับทาง ทางช่องทางไทยคมเองจะต้องประสานงานแล้วก็ต้องแจ้งให้ทราบและเราก็เอา Biss Key นั้นมาทำ บางครั้งการยิง โอ ที เอ เนี่ยอาจจะยิงตอนเวลาตีสองตีสามซึ่งมันไม่สะดวกสำหรับผู้ให้ บริการมันต้อง อดหลับอดนอนมาทำการยิง โอ ที เอ นะครับนั่นคือปัญหาที่ผ่านมาทางไทยคมก็เลยคิดเรื่องซอฟต์แวร์ตัวใหม่กับทางผู้ประกอบการกล่องต่างๆทุกยี่ห้อเลยนะครับทำเหมือนกันหมด นะครับทำได้หมดนะครับทำได้หมด อ่าพอมีการยิง โอ ที เอ ไม่จำเป็นต้องบอกครับตัวกล่องมันก็จะเปลี่ยน Biss Key ตามดาวเทียมไทยคมโดยที่ไม่ต้อง โอ ที เอ เลยรับทราบนะครับเป็นอย่างนี้เลยอ่ะผม test ทดสอบกับกล่อง อ่ารุ่น อาร์ วี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ Extreme Mini นะครับ ให้ดูนะครับว่ามันเป็นเยี่ยงนั้นจริงหรือไม่นะครับอ่ะผม test อ่าอย่างนี้ช่องแปดใช่ไหมครับ ผมลองเปลี่ยน Biss Key นะครับอ่ะตัวนี้ผมเปิดเสียงแล้วกัน อ่ะผมเปิดเสียงนะ นะครับเปิดเสียงอย่างนี้นะผมลองเปลี่ยน Biss Key นะครับใส่ Biss Key เข้าไปเลขอะไรก็ได้ใส่มั่วๆไปเลย ให้มันดูไม่ได้นะครับให้ Biss Key มันดูไม่ได้ พอเสร็จเรียบร้อยกดปุ่มบันทึก สีฟ้าปั๊บ ภาพนิ่งไปแล้วฮะ Biss Key เปลี่ยนไปแล้ว สมมติมีการเปลี่ยน Biss Key Biss Key เปลี่ยนไปแล้วนะครับ วิธีการคือเปลี่ยนช่องสมมติว่าช่องนี้ดูไม่ได้เราก็เปลี่ยนช่องช่องอื่น ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง นะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาที่ช่องเดิมที่ช่องแปด รับชมได้เห็นไหมแค่นี้รับชมได้แล้ว นะครับรับชมได้แล้ว ง่ายแบบนี้นะครับง่ายแบบนี้โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำ โอ ที เอ เลยให้เสียเวลา ทางไทยคมมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในส่วนของ Biss Key ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อน จอดำเลยครับดูไม่ได้ ตอนนี้ไม่ดำครับเพราะว่าเป็นระบบ ออโต้ Biss Key มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อต่อให้สัญญาณ โอ ที เอ นั้นอ่อนมากรับไม่ได้ โอ ที เอ ไม่ได้ก็ไม่เป็นปัญหาวิธีการ ในกรณีที่เกิดว่าสัญญาณ โอ ที เอ เราอ่อนเนี่ยง่ายๆเลยปิด โอ ที เอ ไปเลยครับ และใช้ระบบ Auto Biss Key ในกล่องที่มีให้อยู่แล้วสำหรับ Auto Biss Key ของไทยแซทก็คือ มีทุกรุ่นนะครับ อาร์ วี หนึ่งหนึ่งศูนย์ Extreme Mini นะครับ Extreme สามนะครับหนึ่งศูนย์สาม Extreme หนึ่งศูนย์สี่ Extreme หนึ่งศูนย์สองนะครับของไทยแซท ทำระบบ ออโต้ Biss Key รองรับไว้นะครับ ไม่ต้องห่วง ในกรณีที่มีการเปลี่ยนเปลี่ยน Biss Key มันจะเป็นระบบออโต้เลยครับผม